คลายข้อสงสัยทั้งประเทศทำไมใบเตยได้งานเร็วหลังพ้นคุกสองวัน หลังจากเมื่อวานนี้ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบหก มีเฟซบุ๊กหนึ่งได้ประกาศข่าวดีว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ใบเตย สุธีวรรณ หรือที่หลายคนรู้จักใน ใบเตยอาสยาม ว่าใบเตยมีงานร้องเพลงในวันลอยกระทงที่ ยี่สิบเจ็ด พย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรี ท่ามกลางหลายคนที่สงสัยอย่างว่าใบเตยเพิ่งออกจากคุกได้แค่สองวันทำไมถึงมีงานจ่อจองคิวเร็วขนาดนี้ จนเกิดดราม่าวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในโลกโซเชียล ล่าสุด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก รายการข่าวบันเทิงช่องแปด ไม่รอช้าจึงต่อสายตรงไปถามออเกไนท์งานลอยกระทงที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่มีข่าวว่า ใบเตยจะร่วมเล่นคอนเสิร์ตในงานดังกล่าว โดยออเกไนท์ได้เปิดใจว่าใบเตยจะมาเล่นคอนเสิร์ตในงานเกาะลอยศรีราชาจังหวัดชลบุรีจริงเพราะ งานนี้ได้ติดต่อขอคิวก่อนที่ใบเตยจะมีเรื่องราว เอฟ โอ อาร์ อี เอ็กซ์ สาม ดี และใบเตยก็รับงานนี้ไว้แล้วก่อนที่จะเข้าเรือนจำอีก แต่พอทางใบเตยเข้าเรือนจำทางงานก็ไม่ได้มียกเลิกคิวงานนี้แต่อย่างใด จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก ศาลอาญาอนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยจึงทำให้คิวงานที่ใบเตยได้รับบก่อนหน้านี้จะมาแสดงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบเต็มวงในวันลอยกระทงเล่นจัดเต็มหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งตอนช่วงสี่ทุ่มตามปกติเหมือนเดิม แถมภายในงานนี้ยังมีนุกปายและเนสกาแฟ มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตอีกด้วย ขณะที่ ลุกส์ น้องชายใบเตยก็ออกมายืนยันอีกเสียงว่า ใบเตยไปงานวันดังกล่าวจริงเพราะ ได้มีการตบปากรับคำไปแล้วไว้ก่อนหน้านี้แล้ว